เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons Td ภาค หก นะครับผม โอเค ในวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมี challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะ เปิดกล่องขึ้นมาได้เงินมาเรียบร้อยแล้วก็ ขอดูหน่อยสิ อ๋อชื่อด่านไม่น่าอ่านเลยครับ โอ้ โอ้ อืม <coughs> น่าสนใจ โอเค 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 ผมขอเปลี่ยน hero นิดนึง ด่านนี้ไม่มีการเงิน เพราะฉะนั้นผมขอเบนจามินมาใช้เลย เพราะเบนจามินสามารถให้เงินได้ครับผม จัดไปเลย แล้วด่านนี้ผมผมเลือกมาแล้วว่าผมจะเอาใคร ผมจะเล่นแค่ พยายามจะเล่นแค่ตัวเดียว <laughs> ถ้าทำได้นะ ไป โอเค สตาร์ท ตัวอื่นจะทำหน้าที่แค่ buff เขาเท่านั้นครับ แต่ตัวหลักของผมจะมีแค่หนึ่งเดียวในใจคุณ ด่านแรกเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเสียเลือดเยอะ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ ที่ผมเล็งเอาไว้ ถ้าไว้ข้างบนตรงนี้มันจะสามารถตีได้หมด แต่ว่าถ้าไว้ตรงนี้นะมันตีไม่ได้ ข้างบนนี้มันจะถือว่ามันอยู่ใน position ที่สูงกว่า ตำแหน่งสูงกว่า ก็เลยสามารถตีได้ทุกอย่างครับผม อะไรประมาณแบบนี้ ด่านนี้ครับผมจะพยายามใช้แค่ตัวเดียวเอาชนะให้ได้ ถ้าเป็นไปได้จะจะทำให้ถึงด่านร้อยอะนะ ถ้านะ เริ่มมาต้องพยายามเก็บเงินซื้อ hero ให้ได้ก่อนเนาะ ก็ปล่อยเขาสู้ๆไปก่อน ตอนนี้ผมว่าสามารถบังคับเจ้านี่ยิงได้ทั้ง map ครับ อ่า ไม่ได้ลำบากเลยเท่าไหร่ วาง hero ลงไป ไว้ข้างกัน จัดไปเรียบร้อยครับ ยิง เพราะว่าถ้ามี hero แล้วเนี่ย เราจะเริ่มมีการเงินแล้วไง สิ่งนี้ช่วยให้ได้เยอะนะ เอาละ ผมว่าอันดับแรกที่เราควรจะอัปเกรดขึ้นมาก่อน คือการทำให้เขาเนี่ยสามารถมองเห็นพรางตัวได้ แต่มันไม่ต้องรีบสักขนาดนั้น โอเคไหม ผมว่านะ ถ้าจะเล่น Dartling Gunner ตัวนี้ตัวเดียว ผมว่าเราควรเล่นสายล่างมากกว่า เพราะสายล่างมีความสามารถในการตีทะลุทะลวงได้เยอะ และตำแหน่งแบบนี้เนี่ย คือ Dartling Gunner จริงๆจริงๆสายบนมันก็เก่งใช่ไหมล่ะ สายกลางมันก็เก่ง แต่ map แบบเนี้ยเราวางตำแหน่งดีๆได้แค่ตรงกลางอ่ะ ผมว่าสายล่างจะโดดเด่นกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกัน ตัวนี้ก็ <coughs> เดี๋ยวให้ยิงเร็วขึ้นก่อน อ่า เอาหุ่นหมุนหัวได้เร็วครับ จะได้แบบว่า มันตัวไหนจะหลบหนีนี่จะโดนเรายิงแน่นอนนะ อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวตัวเหล็กเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้เจ้า Alchemist เป็นตัวจัดการ Powerful Dart ครับ เพิ่มการโจมตีทะลุทะลวงให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เปียงเปียงเปียง ตอนนี้มันจะยังอีกนานกว่าเราจะทำการอัปเกรดอะไรได้ ผมว่าทางที่ดีนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราควรจะสร้างเจ้า Alchemist ขึ้นมา เอา Alchemist ออกมา พยายามให้มันแบบไม่ได้อยู่ในวงนะ เฮ้ยเฮ้ยจะหนีอ่ะจะหนีไม่ให้ครับผม อย่างที่บอก ตัวนี้หันหัวเร็วมากครับ ปั๊บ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  ไม่มีปัญหา <coughs> อะไร ตีพังตัวเป็น ตัวเหล็กเดี๋ยวกำลังจะตีเป็น กำลังกำลัง เออ เออตึ๊ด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  regen อะไรอะไรครับพี่น้อง อ่า มีเรื่องความสามารถในการ buff เพิ่มขึ้นมา ทีนี้เขาก็สามารถที่จะตีเหล็กเป็นแล้ว น่าจะใช้ได้อยู่นะ ตามที่ผมคำนวณมานะครับ ผมว่าทีมนี้ไม่ใช่ทีมนี้ ตัวนี้ น่าจะผ่านอยู่ เอามั้งนะ <laughs> มันก็แบบไม่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพราะว่าตัวที่น่าจะสร้างความลำบากให้กับเราได้ ก็น่าจะเป็นพวกตัวเซรามิก แต่ถึงตอนนั้นเราคงจะอัปเกรดการป้องกันของไอ้เจ้า Dartling Gunner นี่ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้แล้วล่ะ มั้งนะ เป็นเป็นการเล่นที่เอาตรงๆป่ะ ก็ไม่ได้มั่นใจสักขนาดนั้นอะ โอเคครับ ทีนี้รับ buff น้ำยา ให้ดียิ่งขึ้น ตีได้เร็วมากยิ่งขึ้น ปัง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  สีซีบรานี่ไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้กับผมเลยครับ สบาย ยิงแบบนี้คุ้มค่ามากกว่า ปึกปัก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  โอเค ตัวเหล็กตอนนี้ยังยิงไม่เป็นน้ำยา buff ที น้ำยา buff ที น้ำยา buff ที โอเค <laughs> น้ำยาเนี่ยเวลามัน buff เหล็กอะครับ มันจะมีอัตราการยิงคงที่ เดี๋ยวผมอัพไปนี้ก่อน buckshot ครับ มันจะยิงช้าลงก็จริง แต่ว่ามันจะยิงกระจายออกไปเยอะลูกครับ แล้วมีผลักกลับด้วย ระยะยิงอาจจะสั้นลง เออ จริงๆไม่ไม่น่าอัพเท่าไหร่เลยอะนะ แต่มันยิงแรง มันยิงแรง อือฮึเดี๋ยวรอ รอให้เจ้าเนี่ยกลายเป็น tier สี่ให้ได้ จะแข็งแกร่ง แข็งแกร่งเลย ยาก ยาก บอกเลยยากครับ พังตัวอะไร นายสู้ฉันไม่ได้หรอกนะ เออ เก็บเงินค่อนข้างนาน แต่ถ้าเป็น tier สี่แล้วเราจะสบายมากยิ่งขึ้นครับ เพราะปืนมันจะยิงเองยังไงล่ะ ตอนนี้อาจจะต้องแบบว่า หันหัวยิงเอง แต่ว่าถ้าเป็น tier สี่ปุ๊บ auto ครับ สบายเลย โอ้ hero up level ทีนี้โมแอปยังไงก็เสร็จเราครับ โอ้โห ดูตัว ไง rainbow ทำอะไรไม่ได้ครับ ปังปังปังปักปักปึกปักอะไรชมพูอะไรคิดจะไปไหน คิดจะไปไหน โอ้ อย่าหวังครับ ผ่านยากมาก บอกเลย มาสิเหล็กเลิกอะไรยิงได้หมด เพราะมันยิงช้าลงมันทำให้การ buff อ่ะ มันอยู่ได้แทบจะทุกครั้งที่โจมตีเลยทีเดียวเชียว คือถ้าเป็น Dartling ธรรมดามันยิงเร็วมากไง การ buff มันก็หมดเร็ว อะไรชมพู slow ลงหน่อยเพื่อเล็งครับเพื่อเล็งเล็ง อ่ะเล็งได้ เซรามิกเอาให้ไม่มีปัญหาเลยเซรามิก แหมแล้วเราก็ใกล้จะได้ tier สี่แล้วด้วยนะ ใช้เงินเท่าไหร่หมื่นสองนี่แน่แล้วก็ปรับเป็นนี่ครับ Target Independent ครับ ผมสบายแล้วครับ ผมปล่อยเขาได้ละ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะแข็งแกร่งสักขนาดไหนกันเชียว โมแอปมันจัดการได้ค่อนข้างสบาย ถือว่าดี <coughs> วิลเลจเนี่ยแทบไม่จำเป็นเลย tier ศูนย์ผม ผมไม่รู้ว่าจะจะจะซื้อมันมาทำไมอะนะ งั้นก็เก็บตังค์ครับ ยาวๆ ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อเจ้านี่เป็น tier ห้าครับ Bloon Exclusion Zone อืมเฮ้ยจริงๆอะถ้าเราสามารถวางเพิ่มได้อะแต่ผมวางไว้ตรงกลางเป๊ะๆเลยไง ไม่งั้นอะมันวางได้แบบ หลายตัว เราก็จะสร้างลูกน้องของมันได้ โอ้โหพลาดละ พลาดละ ลงทุนมาขนาดนี้ด้วย ไม่เป็นไร ลองเขาแบบโซโล่เนี่ยแหละ ว่าไหวขนาดไหน ยังไงด่านนี้เงินก็ทะลุอยู่ละ ในอนาคตถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่ไหวเราค่อยเรียกลูกน้องเพิ่มขึ้นมา อ่า แต่ตอนนี้เอาตัวเดียวไปก่อน buff ให้เขาสินั่นแหละ ตอนนี้ปัญหาเรื่องเดิมจะกลับมานะ คือการต่อสู้กับเหล็ก เพราะว่า เขา มันกระสุนมันหมดเร็ว มันยิงแป๊บเดียวก็หมดแล้วไอ้ปั๊บ buff กระสุนเขียวอะยิงแป๊บเดียวเนี่ยมันยิงแป๊บเดียวหมดละ เพราะมันยิงเร็วมาก คราวนี้มันกลายเป็นยิงเร็วยิ่งกว่าเดิมมันยิงสี่เท่าครับ มันมีกระบอกปืนสี่อัน แต่แค่นั้นบางทีก็เพียงพอแล้วนะ แต่ทุกอย่างจะจบสิ้นครับ ถ้าเราทำการอัปเกรด เอาจะมีสายบน อ่า ใช่ปะ หรือว่ามันแยกกัน มันต้องได้เจ้าเนี่ย ถึงจะดี ไม่งั้นนะ เราต้องเพิ่มจำนวนของอัลเคมิสถ้าด่านนี้อัลเคมิสเล่นได้ แทบจะไม่จำกัด แต่ว่าจะทำได้เนี่ย ผมขอเอาเจ้า hero ไม่ใช่ hero เจ้าตัวเนี้ย Dartling Gunner ตัวนี้ให้กลายเป็น tier ห้าก่อน เก็บเงินครับ ถ้าไม่ใช่ตัวเหล็กผมสบาย พังตัวมันยิงเป็นด้วยตัวเองอยู่แล้ว แล้วมันเป็นสายที่เหมาะจะเล่นอยู่แล้วด้วย buff ให้หน่อย นานแหละ buff ให้ก็สบาย ตอนนี้ปัญหาเรารู้เลย เราสู้ ดี ดี ที ยังไม่ดี เพราะว่าถ้าเราต้องมาหวังพึ่งกัน buff แค่ชั่วคราวชั่วคราวแบบเนี้ย ยังไงเราก็เละครับ เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นนะ ผมว่าสิ่งที่เราควรจะใช้ก่อนไม่น่าจะใช่เจ้านี่ tier ห้า เพราะ tier สี่ผมรู้สึกว่ามันก็ป้องกันได้ดีประมาณหนึ่ง ผมว่าเราควรจะสร้าง Alchemist tier ห้า หรือเราจะซื้อเจ้านี่ tier ห้าแล้วก็ spam Alchemist ขึ้นมา ก็ได้เหมือนกัน เพราะ Berserker Brew น่าจะอยู่ตลอดแล้วล่ะ ยกเว้นไอ้เจ้า ยกเว้นไอ้เจ้าท่าสองของมันอะคนอื่นไม่ต้องสู้เลยครับด่านนี้ผมบอกเลย งั้นผมตัดสินใจละ ผมจะเอาเจ้านี่เป็น tier ห้าครับ Bloon Exclusion Zone แต่ปัญหาเดิมก็ยังอยู่มันตีเหล็กไม่เป็นอยู่ดีครับด่านนี้มันเหมาะที่จะวางเจ้านี่จริงๆอะไรเนาะ ถือว่าเป็นแบบระดับสูงสุดจริงๆเลย มันน่าเล่นที่สุดในบรรดาทุกตัวที่ผมเห็นนะ แข็งแกร่งเวอร์ แต่ด่านนี้นี่จะเป็นไปได้ยากมากถ้าเราไม่มีการเงินของเบนจามินเพิ่มขึ้นมา จะเป็นไปได้ยากมาก เบนจามินช่วยให้เราได้เงินเยอะครับ เราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเซรามิกมันเริ่มสร้างปัญหาให้กับเราครับ เดี๋ยวเราต้องทำการอัปเกรดนะ เอาละเอา buff น้ำยา แล้วยิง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  buff น้ำยา นานแหละ นานหกสิบ คุณไม่รอดหรอกครับ คุณไม่รอดหรอกครับ นี่ไงล่ะ มา โอเค ขาดเงินอีกนิดนึงนะ มันแปดพันนะ โอเค ผมจะไม่กดความสามารถของเบนจามินด้วย ให้เขาสู้ด้วยกำลังตัวเองทั้งหมดจริงๆ ไอ้ที่มันแปะแปะเข้าไปนั่นอ่ะ ผมถือว่าเล็กน้อย ปล่อยๆไป เฮ้ย ศัตรูมันเริ่มมาได้ไกลมากขึ้นเรื่อยๆนะ แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย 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 กองเซรามิก เฮ้ย เฮ้ย มันมีตัวเหล็กเสริมเข้ามาเยอะ ด่านนี้ตัวเหล็กมาต่อเนื่องด้วย โอเค โอเค แต่เซรามิกไม่มีปัญหา อือฮึโอเค โอเค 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 ไอตัวเหล็กนี่นะสิ ปัญหาของผมตลอด ถ้าผมไม่รีบแก้ข้อนี้แล้วก็ลำบากแน่ แต่เรากำลังจะได้ tier ห้า Bloon Exclusion Zone ตัวพวกเซรามิกหรือตัวธรรมดาจะสบายมาก ได้แล้วครับ กระสุนจะหนาขึ้น กว้างขึ้น อืม แต่การโจมตีของมันอะมันยังขาดอะไรอยู่นิดนึงเนาะ ผมลองดูดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองวางวิลเลจดูว่ามันจะเพิ่มระยะยิงป่ะ ตอนนี้มันยิงมาถึงประมาณหาดตรงเนี้ย หุ้ยมันเพิ่มมันเพิ่มดี <coughs> มันเพิ่มเอา เดี๋ยวถ้าเราวางอีกล่ะไม่น่ามั้ง แต่มันเพิ่มแค่นี้ผมก็โอเคละ เอาละถึงเวลาเพิ่มเอาเชมิดครับอ้าวเราชนะ <laughs> เราชนะ challenge แบบธรรมดาได้รางวัลมาเรียบร้อยแต่ผมอยากวัดพลังของเขา ไปต่ออีก เพิ่มเอาเชมิดสายบน เนี่ยให้ buff สีเขียวเนี่ยมันอยู่ตลอดเนี่ยมันจะคอย buff มันจะคอยแบบพอมันหมดใช่ไหมมันจะคอย buff ถ้า cooldown มันได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมเข้าไปอีกครับ ของแบบนี้มันต้องเติมครับ เติมเข้าไปครับเขียวหายมาใหม่เขียวหายมาใหม่เขียวหายมาใหม่อะไรประมาณนั้นอีกตัวหนึ่งผมว่าน่าจะพอดี สี่ตัวอยู่ฝั่งซ้ายไปมันอาจจะช่วยยิงนิดนึงแต่ผมไม่ซีเรียสครับเอาชีวิตทำ damage ได้ เบามาก ให้สีเขียวเนี่ยเป็นให้มันติดอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่มันโจมตีก็ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะ อืมอืมอืมโอเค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 น่ารักน่ารัก buff เขา buff เขา buff ให้เขาตีเหล็กเป็น แหมถ้าวิลเลจเนี้ยทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบนะผมจะจบปัญหาเลยจริงๆเดี๋ยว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 เติมอีกตัวหนึ่งเพื่อความเท่ ห้าตัวไป มันจะสมมาตรกันดี โอเค โอเคไม่มีวันหมดละสีเขียวเนี่ยไม่มีวันหมดละ อืม ไม่มีไม่มีไม่มี Berserker Blue ถ้ามัน buff อยู่แค่ตัวเดียวมันจะ มันจะหายปุ๊บปั๊บเลยหายปุ๊บปั๊บเลยหายปุ๊บปั๊บเลยมันจะไม่มีวันหมด ทีเนี้ยเราปล่อยได้ละ ผมชอบไอ้ฟิเลตอันนี้จริงๆเลยทุกอย่างมันลงตัวสุดๆมาทีนี้เราได้วัดพลังของเขาแบบแท้ true แล้ว เขาจะไปถึงด่านร้อยได้หรือเปล่าแบบโซโล่ แต่ได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งต่างๆนะอาเชมิด buff ให้ คือตอนนี้มันมันมันป้องกันได้ดีมากๆอะแต่มันต้องเริ่มเริ่มพาเขาไปสู้พวก อ่า ซี เอ็ม จี ระดับที่สูงขึ้นดูว่ามันจะยังไหวไหมหรือว่าศัตรูมันจะเริ่มแบบเฮ้ยฉันมาแล้วนะฉันมาแล้วนะอะไรประมาณนั้น แต่เท่าที่ดูจากทรงนี่สบายอยู่ครับ <laughs> เอาเชบิทนี่เหมือนแบบคนปรับจูนนะปรับจูนเครื่องยนต์นะ buff ให้กับเขาอย่างเดียว แล้วการ buff เนี่ย เรา เราไม่ควรที่จะอัพมันเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าถ้ามันหมดแล้วตัวอื่นไปแย่ง buff แล้วแบบเราไม่ได้อัพถึง tier สูงเงี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์ สิ่งที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้คืออัปเกรดตัวนี้ให้กลายเป็น tier ห้าเล่นๆเท่านั้นเอง ยิงป่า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 สวย อ่ะกำลังจะด่านแปดสิบแล้วครับ ซี เอ็ม จี กำลังจะมา เรือบินสีเขียว ตัวเรือบินสีเขียวมันอึดและมีตัวลูกอยู่เยอะ ตัวลูกของมันคือเรือบินสีแดงสี่ตัว มาแล้วครับ แสดงพลังสิ อุ้ยพังเร็วอยู่ อ่า อย่างนี้ สบายใจได้ครับ ผมอยากลองเล่นๆอ่ะ อยากลองว่ามันจะแบบกว้างขึ้นอีกหรือเปล่า ได้ไหมเอาเอาชัวร์ๆไป ไม่ถ้าได้มันจะขึ้นแสง แบบนั้นอะ เนี่ยอย่างเงี้ยได้ มาไว้ข้างบนไป เฮ้ย ตอนแรกมันมีอยู่นะ มันไม่กว้างขึ้น มันเท่าเดิม ดังนั้นบัฟไปก็ไม่มีประโยชน์ มันก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นวางเล่นๆก็ได้อะ และอีกนิดนึงผมก็จะได้ นี่เอามันได้แล้วนี่นะ น้ำยา มันจะเปลี่ยนกลายเป็นอันนี้แทนครับ ซึ่งจะติดตลอดเวลาละ มันจะไม่ต้องมาคอยแบบว่า buff ให้ buff ให้ buff ให้ สิ่งที่เราควร <laughs> ควร ควรที่จะคำนึงแล้วก็ buff คือยาเขียว แต่ตอนนี้มันมีห้าตัวมัน buff ติดตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สู้ๆไป กำลังจะเข้าสู่ด่าน เก้าสิบ ดี ดี ที กำลังจะมา เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเนี่ย แต่ผมว่า ดี ดี ที ไม่น่าใช่ปัญหา มันน่าจะเป็นแบบกรุ๊ปบอลลูนหรือว่าตัวใหญ่ๆตัวเดียวประมาณนั้นมากกว่า อืม ทุกอย่างกำลังดีอ่ะ น่ารัก ผมขายเจ้านี่เล่นไป ผมเล่นแค่นี้พอ ทีมเดิมครับ โอเค มา เข้าสู่ด่าน เก้าสิบ ขึ้นไป ดี ดี ที โผล่มาละ แต่มันตีเหล็กได้ มันเลยไม่ ไม่ ไม่กลัว อืม เห็นไหม สบายๆครับ แล้วความน่ารักของสายนี้คือมันตีแล้วถอยกลับด้วย พวกตัวเซรามิกที่แบบว่าจะเป็นปัญหาได้ก็ถูกยื้อ ถูกยื้อไว้ได้เยอะ ทำให้เซรามิกไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ มันอยู่ที่เรือบินที่ว่าเราจะมีพลังมากพอที่จะทำลายเขาหรือเปล่า ซึ่งเรามีปืนอยู่หกกระบอกนะครับ ยิงเข้าไปครับ อืมหือ แต่ว่าถ้าอยากจะให้แบบว่ามันโฟกัส damage เนี่ย เราต้องห้ามปรับเป็น target independent ครับ ให้เราปรับให้ยิงตามที่เราต้องการและเราเล็งเองเลย มันจะทุกกระบอกอ่ะหกลูกเนี่ย มันจะยิงไปที่จุดเดียวกันที่เราต้องการ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันเพียงพอมันสามารถแบ่งยิงกันได้ แล้วการที่มันยิงกว้างกระจายขนาดเนี้ย ต่อให้มันยิง strong ยิง first ยิงอะไรก็ตามอ่ะ มันแทบ มันแทบจะเข้าเป้าเกือบจะทุกอันอยู่แล้วอะแบ่งโจมตีก็ดี ก็ไม่ค่อยเชื่อใจมือตัวเองเหมือนกันเนี่ย buff ยาเขียว ถ้าไม่มี buff ยาเขียวเราแย่ครับ ผมเพิ่มดีกว่า ผมรู้สึกว่ามัน buff ได้ไม่ครบ อยู่หน่อยหนึ่งอ่ะแต่ชนะได้ก็โอเคหกตัวกำลังดีแล้ว น่าจะนั่น เมื่อกี้มันยิงต่อเนื่องตลอดเวลา มันทำให้เรารู้ว่าเราขาดอยู่นิดนึงยาเขียวเนี่ยต้องมี กองเซรามิกเริ่มสร้างปัญหาแล้ว ขนาด เก้าสิบหก ยังขนาดนี้ ผมเริ่มกังวลกับ เก้าสิบแปด แล้วครับ ผมเริ่มกังวลแล้ว แต่น่าจะได้สิ น่าจะได้แหละ ยิงมัน ด่านนี้จะมาแค่สองตัว แต่เป็นแบบเสริมเหล็กไง นี่คือลองแข็งแกร่งในเกมนี้เลยนะ นอกเหนือจากว่าถ้าถ้าเอาแบดด้วย อ๋อ แบดจะแข็งแบดแบดเสริมเหล็กจะแข็งแกร่งที่สุด แล้วก็แบดต่อลงมาใช่ไหม แล้วก็เป็นนั่นแหละ ซี เอ็ม จี เสริมเหล็ก มันอึดมาก <coughs> โอเค เดี๋ยวต้องค่อยๆขยี้พวกตัวหนาๆพวกนี้ก่อน แต่แล้วเรายังมีท่าไม้ตายอีกอันหนึ่งนะ เฮ้ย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 นั่นคือการออฟไลน์ออนไลน์ครับ แต่หวังว่าจะไม่ต้องใช้ อ่า อย่างนี้ผมบอกไอ้ตัวน้ำยาพวกนี้ต่อให้มันช่วยยิงอ่ะ มันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น จริงไหมล่ะ อืม มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราปล่อยไปได้ เดี๋ยว ทำไม damage มันขึ้นถึง สองพัน อย่าบอกนะว่าน้ำยา buff เขียวของมันอ่ะ มันนับว่าเป็น damage ของมันเหรอ ไม่เกี่ยวเนาะ ไม่เกี่ยวแหละ ถ้าเกี่ยวจริงอ่ะ ผมต้องเห็นมันขึ้นแล้ว มันไม่ขึ้น นี่แหละ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมกังวล เพราะมันเป็นตัวเดียวแล้วอึด ยิงมันสิ เฮ้ย เริ่มเจ็บ ทุกกระสุนมันรุมไง ทุกกระสุนมันรุม ทำอะไรเหมือนเป็นล้านนะคนเดียว เออ สุดยอด นายคนเดียวมาถึงด่านร้อยได้ฮะ ได้รับรางวัลเป็น Instamonkey Do It สองสองศูนย์นะนะ อ่ะ ตอนนี้ผมฟรีสไตล์แล้ว ผมชนะ challenge ด่านร้อยเรียบร้อย คือผมชนะ challenge ธรรมดาด่านหกสิบหก ผมชนะ challenge ของตัวเองด่านร้อย และทีเนี้ย มาดูพลังของเขาปล่อยจนกว่าจะแพ้เลยว่าเขาจะไปได้สักเท่าไหร่ ลองลองคาดเดากันเล่นๆดูนะครับว่าคิดซะว่าน่าจะไปได้สักเท่าไหร่ ผมคาดเดาประมาณร้อยสิบแล้วกัน จริงๆอยากจะบอกน้อยกว่านั้น แต่รู้สึกว่าเราอาจจะดูถูกเขาเกินไป มันก็พอมี damage บ้างนะ ถ้ามันแบบว่าได้ตี พวก เนี่ยมันไม่ใช่ร้อยสิบแล้วร้อยสามก็แทบจะอ้วกอ้วกแล้ว เฮ้ยไม่ครับไม่ เนี่ยไอ้กองกอง กองแข็งแกร่งแบบนี้เนี่ย กด ไม่ทัน ร้อยสามแพ้ครับผม มันมันเยอะเกินไป บัฟไม่ทันด้วย แต่ก็ถือว่าผ่านด่านร้อยได้ผมก็ถือว่าจบจบด่านมาได้ด้วยดีนะ ใช้ได้เลยทีเดียวเชียว เออยืดตัว โอ้ยแข็งแกร่งจังเลย และนั่นก็จบกันไปกับการเล่นในครั้งนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมบันซ่านี่คงจะต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆ และก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม